โอเคครับ ตอนนี้ทั้งแสงอาทิตย์และอาลีก็ได้เข้าร่วมงานแถลงข่าวของเราแล้วนะครับ สวัสดีครับทั้งคู่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับอาลีครับ สวัสดีครับแสงอาทิตย์ครับ อย่างแรกคุยกันก่อนแสงอาทิตย์สบายดีไหมครับ
สบายดีครับพี่
สบายดี เตรียมพร้อมสำหรับวันศุกร์นี้
ครับผมก็พร้อมเต็มที่ครับ
โอเคครับผม เดี๋ยวอาลีครับ How are you? Doing great?
I'm good, thank you. And you?
โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มคำถามเลยครับผม ตอนนี้เรามีคำถามเข้ามาจากทางสื่อมวลชนของเราลุมพินี X มวยไทยเจ็ดสีครับ อยากจะถามตัวแสงอาทิตย์ แสงอาทิตย์ครับ ตัวของเราเนี่ยก็ถือว่าขึ้นชื่อมากๆ มีชื่อเสียงเรียงนามอยู่แล้วในฐานะนักมวยสากล แต่หลายคนก็มารู้จักเราในฐานะน้องเขยของรถถังนะครับ อยากจะให้คนดูที่ยังไม่รู้จักตัวแสงอาทิตย์ได้รู้จักอะไรเกี่ยวกับตัวแสงอาทิตย์มากขึ้นครับ
อยากให้รู้จักอะไรมากขึ้น ผมคิดว่า เอ่ออยากให้เห็นในมุมของผมเป็นเด็กนักกีฬาคนหนึ่งดีกว่าที่ เอ่อใฝ่ฝันอยากพัฒนาตัวเองครับผม แล้วก็อยากเป็นนักมวยที่เก่งขึ้นในเอ่อทุกๆวันครับผม
โอเคครับสำหรับคำถามต่อไปนะครับ จะเป็นคำถามจาก The Nation ครับ จะยกมือเข้ามาถามเอง โอเคครับ ทาง The Nation ครับ ถามได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะก็ในการแข่งขันไฟต์นี้นะคะอันนี้ถามคุณอ่าอาลีนะคะในการแข่งขันไฟต์นี้ถือว่าคุณอาลีเนี่ยเป็นรองแสงอาทิตย์อะไรที่ทำให้เขามั่นใจว่าเขาจะชนะเขาได้ค่ะ
Ee, öncelikle kendi yeteneğime ve tekniğime çok güveniyorum. Ee, daha önce de birçok kez kendimi kanıtladım. Ee, ona karşı boks, tekmelerim, dizlerim, her şeyimi kullanabileceğimi ve onu her şekilde alt edebileceğimi düşünüyorum.
นะคะทางอาลีนะคะได้ตอบมาแล้วนะคะก็คือเดี๋ยวเขาจะขึ้นไปพิสูจน์ตัวเองนะคะบนสังเวียนแล้วก็เขาเนี่ยได้เตรียมอ่าหมัดแล้วก็เข่ามามอบให้กับแสงอาทิตย์ในคืนวันศุกร์นี้ค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณทาง The Nation สำหรับคำถามนะครับสำหรับคำถามต่อไปเป็นคำถามจากมวยไทยเลเจนด์ที่อยากจะถามแสงอาทิตย์นะครับ แสงอาทิตย์ครับ ตัวของเราเนี่ยก็มีประสบการณ์ใน ONE มาสองไฟต์แล้วสำหรับตัวแสงอาทิตย์เองรู้สึกสบายใจกับการชกบนเวทีใหญ่หรือยังครับ
ก็เอ่อสองไฟท์ที่ผ่านมาผมยอมรับเลยว่ามันกดดันพอสมควรครับ แล้วก็เอ่อค่อนข้างที่จะต่อยออกมา มันค่อนข้างที่จะกดดันมากๆเลย เราเรากดดันจากตัวเองมากกว่า มันก็ไม่ได้ง่ายสำหรับผม แต่ว่าผมก็คิดว่ามันก็ไม่ไม่ได้ยากมากเกินไป แต่ว่าเราก็พัฒนาในทุกๆไฟท์ดีกว่าครับผมก็ผมคิดว่าในในไฟท์เนี่ยผมน่าจะต่อยได้สบายมากขึ้นเยอะเพราะครั้งนี้ก็น่าจะเป็นครั้งที่สามแล้ว แล้วเราก็อาจจะปรับตัวแล้วก็ยืดหยุ่นกับสถานการณ์บนเวทีได้ได้มากกว่าเดิมครับผม
ขอบคุณมากครับแสงอาทิตย์ ต่อไปครับจะเป็นคำถามจากทางข่าวสดครับ อยากจะถามอาลีครับผม เชิญถามได้เลยครับ
ครับ คิดว่าสไตล์การชกของแสงอาทิตย์อะครับจะเป็นปัญหาสำหรับคุณไหมครับ ถ้าใช่เนี่ยคุณเตรียมรับมือกับฝีมือมวยของเขายังไงบ้างครับ
E, açıkçası e, ben kendi boksuma da çok güveniyorum. Bu yüzden onun ringde bana karşı boks yönünden te- çok da tehlikeli işler yapabileceğini düşünmüyorum. Ee, eğer bana boks yaparsa onunla boksa da dövüşürüm. Hiç problem değil. Ama kendi oyun planımdan asla çıkmayacağım. Kendi bir oyun planım var. Maçın gidişatına göre kendi oyun planımı ortaya koyacağım.
นะคะคำถามนี้นะคะเป็นคำถามที่มาจากข่าวสดนะคะถามตัวอาลีเองว่าสไตล์การชกของแสงอาทิตย์เนี่ยค่ะเป็นปัญหาของกับอาลีไหมได้เตรียมการชกสำหรับวันศุกร์นี้มาอย่างไรบ้างนะคะซึ่งอาลีได้ตอบว่าแสงอาทิตย์จริงๆแล้วเนี่ยค่ะก็คือหมัดหนักเนาะแต่หมัดของอาลีเองเนี่ยหนักกว่าแล้วก็วันศุกร์เนี้ยค่ะเดี๋ยวเขาจะทำไปตามแผนที่เขาวางมาไว้แล้วก็เขาจะพิสูจน์ตัวเองในคืนวันศุกร์นี้ค่ะ
คำถามถัดไปครับจะเป็นคำถามจากบางกอกโพสต์ครับอยากจะถามตัวแสงอาทิตย์ครับเชิญถามได้เลยครับ
Hi, from Bangkok Post here. So for Sangarthit, in an ideal world, how does this fight end? How do you see yourself winning this one?
คำถามถัดไปนะคะเป็นคำถามสำหรับแสงอาทิตย์นะคะอยากถามแสงอาทิตย์ว่าในความคิดของแสงอาทิตย์เนี่ยคิดว่าไฟเนี้ยจะจบลงแบบไหนแล้วแสงอาทิตย์เองเนี่ยคิดว่าตัวเองเนี่ยจะเอาชนะได้อย่างไรคะ
ถามว่าจบลงแบบไหนผมไม่รู้แต่ว่าผมว่าก็ต้องแลกกันไปข้างหนึ่งอะความรู้สึกผมผมว่าเที่ยวนี้เราก็มามันสองครั้งแล้วเนาะมันก็มันก็ต่อยแบบไม่ค่อยเป็นอะไรมากหมายถึงว่ามันก็กำลังปรับตัวด้วยอยู่ช่วงปรับตัวด้วยแต่ไฟนี้ผมผมก็ต้องเอาอะไม่ไม่รู้ผมไม่ผมไม่เขาก็ผมมันก็ลงไปข้าง
โอเคครับขอบคุณมากครับสำหรับคำถามต่อไปนะครับจะเป็นคำถามที่อยากจะถามตัวอาลีนะครับจากช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับคำถามก็คือถ้าเอาชนะแสงอาทิตย์ได้ใครคือคนที่คุณอยากเจอเป็นคนต่อไปและเพราะอะไรครับ
Eğer e, Sangarthit'i yenersen bir sonraki rakip olarak kiminle karşılaşmak istersin ve neden?
E, açıkçası kickboksta ilerlemeyi düşünüyorum. E, kickbokstaki e, şu an One F'teki çoğu sporcuyla e, dövüşebileceğime inanıyorum. Yani bundan sonraki benim için çok da önemli değil. Herkesle dövüşebilirim.
คำตอบของอาลีนะคะที่คิดว่าถ้าจะเอาสามารถเอ่อสามารถเอาชนะแสงอาทิตย์ได้เนี่ยคนต่อคนต่อไปที่อยากเจอคือใครนะคะแล้วก็เพราะอะไรอ่าทางอาลีเนี่ยได้ตอบว่า เขาเนี่ยได้พัฒนามากขึ้นแล้วนะคะในการเข้ามาชกในคิกบ็อกซิ่งส่วนคนถัดไปที่เขาอยากเจอเนี่ยค่ะไม่จำเป็นหรอกค่ะว่าต้องเป็นใครเขาพยายามที่จะพัฒนาตัวเองในการชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งต่อไปค่ะ
สำหรับคนต่อไปครับผมจะเป็นคำถามมาจากทางลุมพินี X มวยไทยเจ็ดสี อยากจะถามอาลีครับ เขาอยากจะถามตัวอาลีว่าตัวของอาลีนั้น ชกคิกบ็อกซิ่งสมัครเล่นมาแล้วกี่ไฟท์และได้แชมป์รายการอะไรมาบ้างครับ
Evet, e, amatörde üç yüzden fazla maçım var ve kickbox dünya şampiyonuyum.
คำตอบของอาลีนะคะอาลีเองเนี่ยได้ขึ้นชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งมาประมาณสามร้อยครั้งแล้วนะคะแล้วก็ได้ถือเป็นแชมป์มาหนึ่งครั้งค่ะ
โอเคครับผมและสำหรับคู่แสงอาทิตย์และอาลีของเราก็ได้พอได้ทราบน้ำจิ้มคร่าวๆไป และเดี๋ยวเราไปรับชมกันในวันศุกร์นะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทั้งแสงอาทิตย์และอาลีอีกครั้งหนึ่งสำหรับการเข้าร่วมงานแถลงข่าวของเราในวันนี้ด้วยครับผม ขอบคุณครับแสงอาทิตย์ Thank you so much, Ali, for joining our press conference today.
ครับ
Good luck.